ในอดีต เทือกเขาเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นสถานที่สัปปายะของพระนักปฏิบัติทั่วไป เพราะอุดมด้วยป่าไม้ร่มรื่น ไม่โปร่งหรือทึบจนเกินไป อากาศถ่ายเทสะดวก ทั้งยังมีแนวเทือกเขาสลับซับซ้อน มีถ้ำน้อยใหญ่เป็นจำนวนมาก พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต อาจารย์ของพระเถรานุเถระ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า สถานที่ปฏิบัติธรรมทั่วประเทศไทยนั้น เชียงดาวเป็นอันดับหนึ่ง ครั้งหนึ่งหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ได้ธุดงค์ไปยังเทือกเขาเชียงดาวตามลำพัง ท่ามกลางความวิเวกในป่าใหญ่ ท่านนั่งภาวนาสลับเดินจงกรม จนเวลาร่วงเลยมาถึงช่วงโพเพ ขณะที่หลวงปู่กำลังเดินจงกรมอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงดังสนั่น คล้ายกิ่งไม้ใหญ่หักตกลงกระแทกพื้น ท่านจึงหยุดเดินแล้วหันไปที่ต้นเสียง แต่สิ่งที่เห็นหาใช่กิ่งไม้ไม่ หากเป็นร่างอมนุษย์ตนหนึ่งที่มีร่างกายสูงใหญ่ ผอม ยาว กระเชิงรุงรัง ใช้เท้าเกี่ยวกิ่งไม้แล้วห้อยหัวลงมายาวยืดจนเกือบถึงพื้น ใบหน้าน่าเกลียดน่ากลัว ทั้งยังจ้องตาเขม็งมายังหลวงปู่อย่างไม่ลดละ หากไม่ใช่พระปฏิบัติผู้ฝึกจิตจนกล้าแข็ง คงไม่สามารถวางเฉยกับสิ่งที่เห็นเบื้องหน้าได้ อาจเสียสติเผ่นหนีไปแล้ว แต่หลวงปู่แหวนไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย ท่านกลับนึกเวทนาวิญญาณที่ต้องตกอยู่ในสภาพอันน่าสังเวชนี้ พร้อมนึกในใจว่าเขาอยากหลอกหลอนก็ให้ทำไป แล้วท่านก็ไม่สนใจก็หันกลับมากำหนดจิตเดินจงกรมต่อ อมนุษย์เห็นดังนั้นจึงกรีดร้องเสียงโหยหวน ทว่าหลวงปู่กลับทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงนั้น ยังคงก้าวเดินภาวนาต่อไป เมื่อเห็นการก่อกวนครั้งนี้ไม่เป็นผล อมนุษย์จึงหายตัวไป สองถึงสามวันต่อมาอมนุษย์ตนเดิมปรากฏร่างอีกครั้งคราวนี้มันกรีดร้องอย่างน่าขนพองสยองเกล้า ในขณะที่หลวงปู่ไม่สนใจ ท่านก็ยังเดินจงกรมด้วยสมาธิอันแน่วแน่ ไม่นานร่างร้ายนั้นก็พลันหายไปอีกเป็นหนที่สอง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาช่วงเวลาห้าโมงเย็นของทุกวัน อมนุษย์ตนเดิมก็จะออกมาปรากฏกายด้วยการใช้เท้าเกี่ยวกับกิ่งไม้ แล้วห้อยหัวลงพื้น แต่ไม่ร้องโหยหวนหรือทำอันตรายใดๆ กระทั่งวันหนึ่งหลวงปู่กำหนดจิตถามอมนุษย์ตนนั้นว่า เมื่อก่อนนี้สร้างกรรมอะไรไว้หรือ จึงต้องมาอยู่ในสภาพที่ทุกข์ทรมานเช่นนี้ อมนุษย์ร่างสูงใหญ่ตนนั้นจึงเล่าบุพกรรมของตนว่า สมัยเป็นมนุษย์ ชอบประพฤติชั่ว ลักขโมยปล้นบ้าง ทุกครั้งก่อนออกปล้น จะนำดอกไม้ธูปเทียนบนบานกับพระพุทธรูปในถ้ำแห่งนี้ เพื่อให้ท่านอำนวยอวยพร ปรากฏว่าทำสำเร็จทุกครั้ง ยกเว้นครั้งสุดท้าย ที่เจ้าของบ้านรู้ตัวเสียก่อนระหว่างการต่อสู้ ตนพลาดท่าถูกเจ้าของบ้านฟันด้วยดาบ จนบาดเจ็บสาหัส เมื่อหนีรอดมาได้ จึงพานกลับไปที่ถ้ำ และใช้ขวานทุบเศียรพระพุทธรูปจนหัก นอกจากนั้นก็ยังนึกอาฆาตพยาบาทตั้งใจจะกลับไปแก้แค้นเจ้าของบ้านทันทีที่บาดแผลหาย แต่สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ตายไปเป็นเปรต ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสภาพเช่นนี้ เมื่อเล่าจบ เปรตตนนี้ก็ขอให้หลวงปู่ช่วยแผ่เมตตา เพื่อบรรเทาทุกข์แสนสาหัสนี้ หลวงปู่แหวนได้ฟังก็เวทนายิ่งนัก จึงตั้งจิตมั่นแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา เปรตตนนี้ก็ไม่เคยปรากฏกายให้หลวงปู่แหวนเห็นอีกเลย อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ หลวงปู่แหวนผจญกับเปรตแม่น้ำโขง เมื่อครั้งที่หลวงปู่แหวนบวชได้ไม่กี่พรรษา และมีวาสนาถวายตัวเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านได้รับคำสั่งสอนแนะนำข้อธรรมต่างๆอย่างกระจ่างแจ้ง ทำการเจริญภาวนากระทำความเพียร ก้าวหน้าไปอีกหลายระดับ เป็นกำลังใจให้เกิดความวิริยะมานะที่จะสะบั้นสายใยแห่งกิเลส จนกว่าจะหมดสิ้นในภพชาตินี้ ขณะจำพรรษาอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น ที่บ้านนาหมีนายุง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ท่านพระอาจารย์มั่นได้บอกเล่าให้ฟังว่า ใกล้ฝั่งแม่น้ำโขงมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ที่ถ้ำนั้นมีเปรตตนหนึ่ง สิงสูอยู่ไม่ยอมไปไหน หากหลวงปู่แหวนไปบำเพ็ญเพียรที่นั่น ก็ให้ถามเปรตดูซิว่า ชาติก่อนกระทำกรรมอะไรไว้ ถึงได้มาเกิดเป็นเปรต การที่ท่านพระอาจารย์มั่นกล่าวเช่นนี้ อาจจะมีเจตนาต้องการให้ศิษย์ผู้อ่อนพรรษา ได้เรียนรู้สภาวะธรรม ด้วยการสัมผัส ตามความเป็นจริงด้วยตัวเองก็อาจจะเป็นได้ เมื่อหลวงปู่แหวนน้อมรับคำบอกเล่าเช่นนั้นแล้ว ท่านจึงเดินทางไปที่ถ้ำดังกล่าวเพียงรูปเดียว ณ ที่ถ้ำแห่งนี้เป็นสถานที่ร่มรื่นสงบสงัด เหมาะสมที่จะเจริญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ภายในถ้ำสะอาดสะอ้าน ด้านนอกปากถ้ำเป็นพื้นที่ราบเรียบ พอที่จะใช้เป็นทางเดินจงกรมได้ ครั้นถึงเวลาเย็นเมื่อทำวัดสวดมนต์แล้ว ท่านก็เข้าที่ภาวนาภายในถ้ำ ได้รับผลตามความประสงค์ไม่มีอุปสรรคใดๆ ตราบกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น คืนแรกผ่านไปด้วยดี คืนที่สองก็ไม่มีสิ่งผิดปกติ กระทั่งคืนที่สามรูปเงาของเปรตจึงเริ่มปรากฏขึ้น โดยแสดงกายมืดดำและมีความสูงใหญ่น่าสะพรันพึงกลัว ยืนปักหลักขวางหน้าถ้ำ หลวงปู่แหวนเห็นเปรตแล้วก็ไม่ได้หวาดหวั่นแต่ประการใด เพียงแต่แผ่เมตตาให้ด้วยจิตกุศลเต็มเปี่ยม ปรารถนาจะให้พลังแห่งความเมตตาผ่อนคลายความทุกข์ สุมรุมเปรตตนนั้น จากนั้นก็กำหนดจิตถามเปรตไปว่า ชาติก่อนเคยทำกรรมอะไรไว้ถึงได้มาเป็นเปรต เปรตตนนั้นเงียบเฉยไม่ตอบ และอันตรธานหายไป หลายคืนต่อมาปรากฏว่าเปรตตนเดิมมาแสดงร่างกาย ให้หลวงปู่แหวนเห็นทุกคืน ในลักษณะคืนแรก คือมายืนตระหง่านเงียบงันด้วยร่างอันสูงใหญ่ทะมึนดำ ประหนึ่งต้องการข่มขวัญให้พระธุดงค์กรรมฐาน เกิดความหวาดกลัว ทว่าหลวงปู่แหวนมีจิตที่มั่นคงแน่วแน่อยู่ในธรรม ฉะนั้นท่านจึงตัดขาดไปจากความพรั่นพรึงทั้งปวงหมดสิ้น กระทั่งคืนหนึ่งเปรตมาปรากฏร่างให้หลวงปู่แหวนเห็นอีก เมื่อท่านแผ่เมตตาไปแล้ว กำหนดจิตสอบถามเช่นครั้งก่อนๆ คราวนี้เปรตยอมพูดติดต่อด้วย โดยเล่าให้หลวงปู่แหวนฟังว่า ชาติก่อนเมื่อเป็นมนุษย์เพศชายตนเป็นนักเลงไก่ชน รุ่มหลงในการชนไก่ ซึ่งมีเดิมพันมาจ่ายอย่างสำราญ คราวใดที่ไก่ชนของตนพ่ายแพ้เสียเงินเดิมพันไป ตนก็จะถูกโทสะครอบงำจัดการฆ่าไก่ตัวนั้น ที่แพ้ และหากไก่ชนตัวใดสู้ จนได้รับบาดเจ็บหนักหรือพิการ ตนก็จะฆ่าเอามากินหมดเช่นกัน ได้กระทำกรรมชั่วนี้เป็นอาจินตั้งแต่หนุ่มยันแก่ ขันอายุมากก็ล้มป่วยมีอาการเจ็บปวดแสบแสนสาหัส จนสิ้นใจตาย ตายแล้วก็ยังต้องไปรับกรรมในนรกเป็นเวลานานจนประมาณไม่ได้ ครั้นพ้นจากนรกจึงมาผุดเป็นเปรต หลวงปู่แหวนจึงถามว่า เหตุใดไม่ไปผุดไปเกิดเสียที ทำไมต้องมาเป็นเปรตเฝ้าถ้ำเฝ้าป่าให้ลำบากทุกข์ยากเช่นนี้ เปรตตอบว่าเหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะยัง ห่วงเรื่องอาหารที่ได้เสพ เนื่องจากชาวบ้านที่อยู่ย่านนี้ นำหมูเห็ดเป็ดไก่มาเซ่นไหว้ทุกครั้งที่เข้ามาตัดไม้และหาของป่า หากไปอยู่ที่อื่น กลัวจะอดอยาก เปรตยังเล่าต่ออีกว่าหากชาวบ้าน ไม่ เซ่นสังเวยตนก็จะทำให้เจ็บป่วย ชาวบ้านจึงกลัวตนมาก หลวงปู่แหวนได้เทศนาชี้ทางให้เปรต พระจากที่อยู่อาศัยนี้ไปเสียเถิด เพราะถ้าจิตหลุดจากความยึดมั่นถือมั่นได้เมื่อใด ตนเองก็จะมีโอกาสไปเกิดใหม่ตามกระแสกรรมของตน มิเช่นนั้นก็ต้องจมจมอยู่ถ้ำแห่งนี้ เพราะความยึดมั่นยึดเหนี่ยวฉุดรั้งไว้ และถ้าสิง อยู่ถ้ำแห่งนี้ ด้วยความหวงแหนสถานที่ คอยหวาดระแวงว่าจะมีผู้อื่นมาแย่งถ้ำนี้ไป เปรตย่อมแสดงตัวให้ผู้พบเห็นหวาดกลัวเพื่อให้หนี ไปหากมีพระธุดงค์รูปอื่นจาริกผ่านมา เปรตแสดงตัวเจตนาขับไล่เช่นที่เคยทำมา พระธุดงค์ที่มีจิตเข้มแข็งและมีสติมั่นคง ย่อมไม่เกิดผลร้ายอะไรแต่หากพระธุดงค์ที่มีจิตไม่แก่กล้า หวาดกลัวไร้สติ ย่อมเป็นผลให้เสียจริต หรืออาจถึงมรณภาพ บาปเวรก็จะตกแก่เปรต กลายเป็นอสุรกรรม ทับถมทับซับทับซ้อนจนไม่อาจจะพบทางสว่างได้อีกเลย เปรตรับฟังด้วยความสงบ แต่ยังไม่สามารถกระทำตามที่ เทศนาของหลวงปู่แหวนได้ ท่านเห็นว่าเปรตยังมีมิจฉาทิฏฐิ ที่มั่นคงท่านก็ต้องวางตนอยู่ในอุเบกขา เมื่อเจริญภาวนาครบกำหนดตามที่ได้กำหนดเจตนาเอาไว้แล้ว หลวงปู่แหวนจึงจะริกกลับมากราบเรียนถวายรายงาน ต่อท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ณ บ้านนาหมีนายูงซึ่งท่านพระอาจารย์มั่น ก็ไม่ได้กล่าวว่าอะไร ภายหลังเมื่อท่านพระอาจารย์มั่นได้มีโอกาสผ่านไปทางนั้น ท่านก็ได้แวะ โปรดเปรตตนนั้น และเปรตตนนั้น ก็ได้รับความเมตตาจากท่าน เปรตตนนั้นก็หลุดพ้นไปจากถ้ำได้ในที่สุด หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่แหวนเดิมท่านชื่อยาน เกิดเมื่อวันที่สิบหกมกราคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบ เป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เมื่อครั้งที่ยังเป็นสามเณร พระภิกษุอ้วนผู้มีศักดิ์เป็นอาพาไปฝากกับ สำนักของท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ให้ได้เรียนปริยัติธรรม พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมเป็นผู้ที่มีความรู้ ด้านภาษาบาลีสันสกฤตอย่างแตกฉาน ขณะกำลังไปสรงน้ำสายตาก็เหลือบมองไปเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดินมากับสามเณรน้อย ท่านเกิดนิมิตมองเห็นแสงโอกาสออกจากร่างกายของเณรน้อยรูปนั้น คล้ายรัศมีของผู้ที่มีบุญญาธิการ พระอาจารย์สิงห์จึงรู้ว่า ตนจะต้องตอบรับสามเณรน้อยรูปนั้นเป็นศิษย์ หลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุแหวนได้ไม่นาน พระภิกษุอ้วน ก็กลับมารับพระภิกษุแหวนไปจำพรรษา ที่วัดโพชัยมงคล บ้านนาโป่งจังหวัดเลยซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน แต่ท่านกลับมีความประสงค์ที่จะพำนักอยู่ที่ป่าช้า ดำรงตนเป็นอนาคาริก คือการไม่อยู่ในอาราม รวมถึงไม่มีบ้านเรือนอยู่อาศัยขออยู่ตามโคนต้นไม้เท่านั้น จากนั้นไม่นานท่านก็ออกจาริกธุดงค์ไปในป่า และได้ปวารณาตนเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ชอบปลีกวิเวกตามป่าเขาลำเนาไพร แถบภาคเหนือ จวบจนอายุ เจ็ดสิบห้าปี ท่านอาพาธจึงไปพำนักอยู่ที่วัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่โดยมี ท่านพระอาจารย์หนูเป็นพระอุปถากคอยดูแล ท่านฝากฝังให้พระอาจารย์หนูเป็นผู้ดูแลกิจทุกอย่างในวัดส่วนท่านอยู่ในฐานะพระผู้เฒ่าผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น หลวงปู่แหวนท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สองกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สิริอายุรวมได้ เก้าสิบแปด ปีนับพรรษาได้ เจ็ดสิบแปด พรรษา บุคคลที่ทนในสิ่งที่คนอื่นทนได้ยาก ทำสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากบุคคลนั้นจะเข้าถึงความสำเร็จของชีวิต ความอดทนความขมขื่นจะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการทำความดี แต่จะได้รับ ความชื่นชมในบั้นปลาย สำหรับคลิปนี้ขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ